ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เดือนธันวาคม สองห้าห้าเก้า นะครับ ตอนประมาณบ่ายโมงนะครับ วันนี้ขอ อนุญาตนะครับมาแนะนำกลยุทธ์นะครับ ช่วงบ่ายสำหรับการเล่น TFEX นะฮะสำหรับธีมวันนี้นะครับธีมวันนี้ก็คือธีม Sideway Play นะฮะธีมเป็น Sideway Play นะครับสำหรับคนค่าคอมมิชชั่นถูกนะครับ ก็คือเนี่ยเราสังเกตเห็นนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยกรอบการเล่นเนี่ยมันอยู่ในกรอบนี้ เก้าสี่สี่ แล้วก็ เก้าสี่หก มัน sideway อยู่ในกรอบนะครับ ก็ก็ favor เลยสำหรับคนที่เป็น prop trade หรือว่าคนที่ค่าคอมถูกๆ ก็เล่นซื้อขายในกรอบไปนะครับ อันนี้เป็นธีมหลักของวันนี้ สำหรับช่วงบ่ายฮะเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะครับ แต่ว่าผมเชื่อครับว่าตอนนี้น่าจะมีคนที่อยากลองอยู่ หรือว่าผมเรียกว่า long lover แล้วกันนะครับ คนที่อยากลองอยู่ครับ ผมมีกลยุทธ์ให้นะครับ กลยุทธ์ของหน้า long นะครับ เพราะตอนนี้สวนเทรนนะคือหน้า long จะสวนเทรนอยู่ กลยุทธ์หน้า long นะฮะ กลยุทธ์หน้า long คือ long ที่แนวรับนะครับ เก้าสี่สี่ นะครับ long ที่แนวรับ เก้าสี่สี่ นะครับ เพราะเพราะอะไรฮะถึงต้องให้ long ที่แนวรับ เพราะว่าเทรนมันคือลงอยู่นะครับ ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย เราจะได้ cut ใต้แนวรับ เราจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับ จะได้ cut ใต้แนวรับ เราจะได้ไม่เจ็บตัวนะครับ แล้วก็หน้า long ถ้าอยาก long เอาไปขายที่แนวต้านในกรอบ sideway ก็ได้ฮะ เก้าสี่หก หรือหรือหรือ หรืออาจจะมีเป้าไกลหน่อยฮะที่ เก้าห้าศูนย์ ตรง downtrend line ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับหน้า long หรือว่าหน้า long สำหรับคนที่อยากจะเน้นชัวร์หน่อยสำหรับหน้า long ฮะผมแนะนำฮะให้แนวต้านระดับ เก้าสี่หก ตรงนี้ฮะกลายเป็นแนวรับซะก่อนนะครับ ให้มัน test ให้มันแนวรับเหมือนกับเหมือนกับพวกนี้ให้ได้ก่อนนะให้มัน test ให้มันเป็นแนวรับเหมือนพวกนี้ได้ก่อน แล้วลองไปขาย เก้าห้าศูนย์นะเป้าประมาณ สี่ จุดสั้นๆนะฮะ สำหรับสำหรับอันนี้จบไปนะฮะสำหรับหน้า long สำหรับหน้า short ฮะโชคดีเรา favor นะฮะเราอยู่ในเทรนอยู่เราอยู่ในเทรนเนี่ยเราก็พยายามเล่นให้ได้เปรียบครับ ก็คือเราพยายามขาย ที่แนวต้าน เก้าสี่หกครับขายที่แนวต้าน เก้าสี่หก เพื่อทำกำไร เก้าสี่สี่ หรือมันอาจจะทะลุลงไป เก้าสามเก้า ก็ได้นะข้างล่างมันมี เก้าสามเก้า อยู่แถวๆเนี้ยแถว แถวๆยอดนี้อยู่ก็อาจจะไหลลงไปได้นะครับ แต่เราก็ไม่รู้มันคือมันยังไม่ได้บอกมันจะไหลลงไป มันก็ยังอยู่ในกรอบอยู่นะครับ หรือถ้าเกิดว่าซื้อ เก้าสี่หก ไปแล้ว แล้วดันมีของอยู่แล้วมันดันทะลุขึ้นไปครับโชคดีเราอยู่ในเทรนนะเราอาจจะพิจารณาครับซื้ออีกไม้ตรงที่เป็น downtrend line ตรงนี้นะฮะ เก้าห้าศูนย์ เพื่อเฉลี่ยทุนไป นะครับ เพื่อเฉลี่ยทุนไปให้มันเหลือสมมติ เก้าสี่หก กับ เก้าห้าศูนย์ ทุนจะเหลือ เก้าสี่แปด ใช่ไหมฮะ ก็ให้เหลือ เก้าสี่แปด เนี่ย แล้วก็รอมันย่อให้มันไปขาย ให้เราไปขายที่ เก้าสี่หก เก้าสี่สี่ หรือว่า เก้าสามเก้า ก็ได้ อันนี้นะครับสรุปเลย ธีม sideway นะครับ เล่น long ก็ได้เล่น short ก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับวันนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ